สบายดีพี่น้องสุภุสุคนมื้อนี้บอกก้าสิพาทุกๆคนมาหมัดข่าวพี่น้องคอยสิพาทุกคนไปเบิ่งว่ะอยู่สปราปรลาหมัดข่าวจังไดมาไป,ปเบิ่งกันเลยบบแปกแลเล้อเสื้อก่ววมมาวสุก <laughs> เก่าเต้บุมีรับเป็ะหมัดข่าวต่อพี่น้องเอ้ยกบกับไรรับพี่น้องมาฮอนี่เฮากระมัดสํำเล็จแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย เฮามาสำเร็จแล้วเขาสีค้นบ่นี่นค้นเฮาก็สีใส้อันแห้งเฮาเองนี่แหละค้นเทาแหละแบกเข้าไปแห้งป็ออ <laughs> จังไรหูซึกจังไรน้างน้งนองแบกเขานี่เนาะเขาจะแบกซอยกันเนาะก็คือคอยจะหับนาทีคอยจะไปอันเป็นผูกกองเข่าบ่ะนี้พี่น้อง พุูนกองข่าวคอยกับบักใหญ่เห็นเรื่องเทิงอยู่เออไวเดอ้อไวเดอ้ไเดอไม่ใช่อุงานเดอ้อ <c oughs> นี่แม่แย่มมานี่พี่น้องกองเข่าคอยนี่คอยจะขึ้นไปกองได้ไหมนี่ครหาทางขึ้นกองเข่าก่อนไปนี่อคอยจะขึ้นกองเข่าได้ไหมนี่ ขึ้นก่อนขึ้นก่อนอนี่อูง้งานบอสองคนนะไว้แน่นี่พี่น้องวิธีก้องเข่าฮาก็จะก้องแบบมนมเฮาจะก้องแบบมนมลน,นี่ฮาจะกรกลเลี้ยงเลียนไปบนมนลเลยฮาจะเอาถิ่มใส่ทางกลางวิธีกล้องก็ฮาจะก้องเลี้ยนแบบนี้เลย ถ้าห็ดเป็นวงมนต์ตีเป็นวงมน์เขาจะกองเรียนไปทั้งนี้จะยังบรกองจงแห่นว่างเขาจะเอาท้เผ่าขึ้นนะขึ้นบนสูแล้วก็เหยียบแบบนี้ให้นี่มันแน่ขนขนากระเยียบมันสต๊กได้จีนอ่ะใจมัน นั่งถากเขาจะเอาเข่ามาก็คือแบบเขาจะเขาจะ,เขาจะเบรกเอานันเนาะเพราะว่าพ้นพ้นยังตกอยู่ในไห,หนายังมีน้ำอยู่ถ้าเขาเอาหลดไถตอกตอกลงมากอะยานมันคานะพี่น้องเขาก็เลยแบบบ้เดยใส่หลดไถโบ้ใส่หลดอีตอกเอามาเลยเอามาเลย เออลื่มเอาใส่ใจนะมายายข่าวขายกล้องเล้วก็เป็นนี้ให้น้าขอยอยพี่น้องทงนางขยี้นี่เกียเ่ยวเล้วแล้วตัวนี้เขากำลังเกี่ยวข่าวดอเล้วเล้วแต่เข่างานยังบ่ทันเล้ว ยาจะยังให้เบิ่งข่าวงานข่าวงานอยู่ทางลุ่มพูนยงเคียอุมทุมอยู่พี่น้องอย พี่น้องก้องข่าวใส่กันเวลาเขาก้องเลียนขึ้นเขาก็ต้องเหยียบมันแน่นสิเพื่อน <laughs> <ด>ตามกบฟุ้งเกมีเพิ่นกำลังลุยางเมื่อทีแอนแนวที่ปล่อยปะเลยเอาขึ้นมาพี่น้อง แล้วไงเงือบด้วยสิจ๊ะมัดก็รึพอมันแห้งอยู่บ่เลยมันแห้งจ้ะมาพี่น้องกินมะขามผักแคแข่งกับอนิยา์เอาคานี่เด้อพี่น้องเลยค่อยๆในบ่วงหนึ่งอ่าผักแคแข่งพี่น้อง นเราเาลู่าเนี่เล่นแบเดียวคนเ่าา่อปูมาทน้อปด่ายรกก่าคนะิกลุเพิ่น้่นมาหนังในจาน บเจออยู u, <c oughs> ่ใจแนละ้วากังเอาค่าต้นเอาค่าให้หน้าเลยพี่โน,โ Organ ic, นุอออแกนิกออออแกนิกลดขนาดห <c oughs> อยดีนวเองเยียบ <c oughs> <c oughs>